สบายดีพี่น้องสบายดีเป็นจะขนสกคนเด้อสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศกันนะเนาะ อากาศแปรปรวนพี่น้องเอ้ย ทำไมได้เตียงใหม่พี่น้อง แจ็คสิมีหยังกินเนาะมื้อนี้สลองเตียงใหม่เท่าแม่เนี่ย เท่าแม่ผ้าแสบเนี่ย เฮาก็สิได้ถั่วกับเห็ดพี่น้องเอ้ย ถั่วฝักยาวกับเห็ดขอนเนาะ ร้านแบ่งมาให้เฮาเฮาก็สิแบ่งไปให้อ้ายกินนำ แบ่งกันไปแบ่งกันมาพี่น้องเอ้ย สิ้นไปปลามาเนาะ อืม บ่ได้ห่วงได้หามแนวกินถ้าแม่ว่ามีแล้วแบ่งกันเราว่าลูกหลาน เฮ็ดคอนพี่น้อง ไปให้เพิ่นสุบเนาะ มักถั่วให้เพิ่นตำ <coughs> ถ้าแม่กำลังกวดปัด เตียงเพิ่น ซ้ำสินั่งเนาะแม่บ้านนี่นะ ซ้ำเตียงนั่งอยู่ไพ่เนาะพี่น้อง
มันสินั่ง
ซ้ำสินั่ง
หลายคนนั่ง
เมื่อบ่มาเล่น
เนี่ย
มาหน่อย <coughs>
หมด สีบ่
ส่วน ส่วนมาเล่นน้ำแม่มันว่าบ่พี่น้องเอ้ย ไปะพี่น้องตามเข้ามา โอ้ย ผ้าปิดปากเขาอยู่ไสเลยแม่ พี่น้องเอ้ยผ้าปิดปากก่อน พบพ่อกันอยู่บ้านน้องน้อยเด้อค่ะ ห่างไปนี่ประมาณสองกิโลพี่น้องเอ้ย ห่างจากบ้านเฮาไปหาบ้านน้อง แม่น้องมดเนาะ เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดด พบพ่อกันอยู่บ้านน้องน้อยเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วจ้า กำลังสดแกงหน่อไม้อยู่ทั้งเทิงอยู่ มาเด้อมาเด้อ ลงมาหาอาเด้อ เข้าไปคุณแม่ขนุนนั่นได้คือยังนี่พี่นางเอ้ย สดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ต่อต้านโควิดว่าซั่นเด้ อ้ายบ่อยู่แล้วหากี่ซี่ ฮอดมื้อละสองโลอยู่หากี่ซี่นะพี่นาง
มือละโลไป
มื้อละโล พี่น้องเอ้ยมื้อละโลว่าซั่น
ยิ้มอึด
กี่ซี่มันบ่ค่อยมีหรอก มื้อละโล มื้อละโลค่าเป็นนัวยังบ่พอซ้ำ
ยาสูบ
ก็แล้วว่าสองนอนหน้ามันบ่ทันละออกบ่
อืมมันสองชุดแล้ว
แกงใส่ปลาคาอยู่บ่หน่อไม้เนาะ
เออ
ได้ปลาคามาใส่น่ะเอ้ย
อามาเฮือนเหรอ
เงินเจ้านะ อืม ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ทำกันมาเด้อแกงหน่อไม้ ใช่ไม่จะแกงหน่อไม้
อีแล้วตุจ้าอุ้ยเราตุจ้างามมาที่มื้อนี้นะ
ถูจ้าค่ะ
ตุจ้าลูกๆล่ะ ตุจ้ากัน อืมมื้อนี้บ่ได้บอกเธอได้ตุจ้าเอง สงสัยมันอยากกินขนมแน่นอนเลย นั่งนี่ลูกล่ะนั่งนี่ดิ จะได้มะม่วงหยัดโบกบ่
ปลาซิงเอาใหม่มาตั้งเลย
อืม
ไม่งี้แต่มันแมวโอ้โหสั่ง สามพอลูกมันคือนอนกระดักกระเทาะแท้
<laughs> มันเมื่อยฮะเนาะ มันมีเวียกเนาะมันฮ้อน
มันฮ้อนคอยนอนบ่รับมันเอ้าลี่เลาะขึ้นเลยนะ
เมื่อคืนนะ
อืม ฮ้อนบ่ มาทู
อาชีพจะนอนนะคะ
กินแกงหน่อไม้อาหารมันนอกพี่น้องเอ้ยไปเมืองไปหน้าบ่ได้คือว่าแล้ว
นอน เพื่อนใหญ่ฮะ
อืม
อืมผักคาหย่อนงามมาเลย
เอา
ของความชอบเลย เถา
ห่วงไปเถอะ
เต็งมันบ่ได้เปิดพัดลม
บ่ขึ้นรถจ้ะ
ไม่พัดลมก็บ่ได้เปิดแต่มันบ่ได้ฮ้อน มันตะหลัง
นอนตารางนะ
แค่เปิดบ่เปิดซอดแจ้งกึกเฮานะฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะ
โอ้ยสมโตคือบ่ฮ้อน
มันหายใจบ่ออกเลยคันบ่ได้เปิดพัดลมเนาะ
อืม
นอนห่มผ้า
ปานเตาอบ
บ่มัน มันเหาะมันหนาวนี่แหล้ว
อีแม่น่ะอีแม่มันปิดพัดลมแต่สองทุ่มกึบเฮาได้ยินเสียงเปิดปิดพัดลมกึบเฮา เฮาเนี่ยจะจอดแจ้ง
มันหนาวบ่
อ่า
เออ
จักเมฆพิจารณาเทศรู้ตีอ่ะ
เอามาตีปากเนี่ยนะ
ฮึฮึเบิ่งดูนี่
ปลากินพันทั้งลุ่มพันหัว
เพราะว่ากินตัวเถา
มันเพาะทะลีได้
อืมเพิ่งบ่เฒ่า
อืม ไปเรื่องหมอ
ไปหากิซี่นะห่อขาวอยู่อ้ายนะ
อืม
ไปไกลปะ
อืม
บ่ได้หรอ
ไปหากิซี่บ่ได้ห่อขาว
กินแต่หน่อไม้แต่ละมื้อว่านแก้หน่อไม้มื้อแก้หน่อไม้
คู่มื้อ
กูมื้อ
คันบอกแก
อาหารหลัก
กินหยังนาง
อืมมันจะกินหยัง
นอกแล้วก็กบเขียด
จะสิกินอีหยัง
อืม กบเขียด
อืมเอามาปิ้ง
บ่
มีแต่แม่นะกินกบกินเขียดซึ่งเขาก็กินอยู่หากเวลาเราป่นเขาก็กินน้ำเหล้าได้บ่ว่าแต่เรากินน้ำกัน
มา อืม
สบายมะขามอ่อนเนาะต้มป่น
อืม
ก็ทุกคนกินอยู่ได้อค่ะ
ก็พอกินนี้พี่นางมันมาทะละข้าวได
นั่นแหละแต่ว่า พักมันหยาเหมือเถอะแซ่
ป่นกบ ไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยกินกบกินเขียดหน่อไม้ คือว่าหน่อไม้นี่อันดับหนึ่งตอนนี้นะ ก็สิปีน
ยังมีอยู่
อืมไปหานะโอ้ ก็พอได้กินอยู่แบบว่ามันพ้นมันโตมันออกลายเนาะ
อืม
เขาเมืองเขาหน้าก็ย่านแล้ว บุเขาได้เมบุ ถ้าผู้ใดไปเมืองมาแล้วว่าทามได้ยาโลด
โอ้ยย่านย่านโรคโควิดอยู่
ย่านแล้วผู้เฒ่าเนาะ
บ่ได้ไปบ่ได้มาเลยทางย่าน
อืม
ทางห้างก็บ่รู้ว่า
อาหารหลักแกงหน่อไม้
อืม
ลองมาลองมาผัดมังหุงมังหุงเฮากับบ่มีแล้วเบิด
อืม นี่ก็
เฮ็ด แกงเฮ็ดแกงหยังในลูกหลานนำมาให้เฮ็ดคอนเฮ็ดหยังแมงกะหนอกกะโนนนะเอ้ย
นี่แหละ
แล้วก็ละหัวกบลูกหลานนำมาให้นะ
อืม เออ
กินในธรรมชาตินั่นแหละเห็นนั่นแล้ว คันว่าซีนหมูนี่บ่ทันได้กินแล้ว
อืม
ดีแต่ว่ายังหากินได้เนาะ
อืมเป็นอย่างก็ ได้บ่เยี่ยมเลย
แซ่บตลอดร้านสาวน่ะ
อืม
บ่มี <laughs> โอ้ทูดเขา น้องมอดนี่ห้วยปั๊บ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 อิ่มแล้วเจ้าเอ้ย
อืม
ใส่เกมให้
อืมข้าว
บอกพระเอ็นเกมกับข้าวกินนั่นน่ะไว้
มันเคยกินไว้ถ้าแม่นอยู่ไทยยันเป็นทหารอยู่แบบว่าข้าวกินมาออกกันเลย
ค่ะฝากกินข้าวออก
อืมมันไว
หมดนะ
แม่นเธอแบบว่าไว ข้าวกินข้าวออก มันมันบ่ค่อยกินน้ำลายมันกินแบบ บ่กินจุกจิกจุกจิกอะนะ
อืมกินกับไรแล้ว
อืม
ข้าวนี่
มีน้อย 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 อยากกินนีโด้เด้ว่ะ อยากกินนีโด้หลอดเด้ อีร้อยอยากเยอะ ฮะ เศร้าแล้วคันน่ะ เศร้าคันหรอบ่ น่าใส
ฮะฮะ
อืม
เอามาเหรอ
เฮาน่ะพี่นาง ไปได้เที่ยงมันปักเซินเจ้าน่ะเราหายเกือบน้อย เอาเมื่อพากัน ร้านไส้น้อยแล้วลืม เกือบซบ
สุกเสีย
อืม
เมื่อวาน
โตเสียแม่มินนะ
กินลืม เอาเฮ้ยแกกิน
มา
นี่กินกับบักพริกดิบมันนะเอ้ย
เดี๋ยวเอามาให้ยาได้นะ อาจจะไปหาหนูมาขึ้น
ห่วย <laughs> ไหนหนู
ในหนู
อันนั้นของเจ้าลงมาโลดหั่นนะ
เฮ็ดยังไง
ไว้ เฮ็ดคอน
เออ
เอาไว้สูบเด้อพี่นางเด้อ
กำลังว่า
สมุกหน่อไม้
กำลังว่าจมอยู่บ่
เริ่มจมอยู่ว่ะ ว้าโต อาจจะเห็นหมักฉุบซะ
ใส่น้ำแล้วก็สูบให้
อีน้ำตาลได้ปะหาได้ได้บะมดมันมันไปนะ
ได้หนูเออ
ก็ไหลหนูไปขึ้นเบิดคืน
เก็บก่อนครับ
น้ำตาลมันหนู
ทางความมันตีเนาะ
ไปละไปละ ไว้เยี่ยมโลดอืมไว้ให้
อื
ไว้สูบให้พ่อกินพ่อมากกว่าซั่น
ม อืม
สูบ
อะไรที่บอกขักแล้วมี่
พอกินสุกได้แกงถึงมา
สูบให้เรากินเฮ้ย
สุก
แล้วเติบแล้วให้พี่นาง
มาตาอีกนะแกงใหม่
อีกบ่ อืม นี่นิ้วมิว
อีกบ่ มีพริกเนี่ยน้องกินลูกงูหลุดนะฮะ
ได้หนูมาฝากย่า มาเพิ่นมาน
นั่งได้หนูนะฮะ
อืม
ปนกินกับผัก
มา
ป่นเนาะพี่น้องเนาะ
ปนกิน
นี่
ป่นพี่น้องป่น
ใส่ปนแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
อืม
เออ
มันกินข้าวคั่วไปแล้วนะกะ
คล้ายๆลาบนกเนาะ
เขากินไหวเลยเนาะ
ป่นกินกับต้มหน่อไม้ดีกว่าวะ
เออว่าตัวสุดยอดนะครับปูนหัน
เข้ากัน
แซ่บค่ะเป็นยัง
อีลอย อีลอยเนี่ยจะส่งนะนะ
ผ่านเข้ามาแล้ว
ส่งมาเสียนเมมินมาให้นะบ่
แม่นบ่ว่านนี่ข่อยลืมกินขึ้นนี่
เอาไปซื้อน้ำข้าวเศร้าพันมื้อนั้นมาคั่น พ่อแม่เพิ่นอยาก
อืม
ดีกระเพาะขึ้นเลยบ่ได้กินพี่น้อง
เออ
ร้านซายกระเพาะกินข้าวละลายได้ใจพัวลงหน้า
แข่งในบัวลงน้ำ
เอามาใส่หน้าใส่พอแล้วเฮ้ยบ่แม่นสิเอามาให้ มาใส่งานพอได้
เอามาเอามาใส่กันพอแล้ว
อืม
พอดีหักขาคอตาย
อืม อีลอยกินผักเสียนมาลูกล่ะ โมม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 
ไม่ไหวแล้วน้ำ
กินได้ไหม
ยาแหละ แต่เก่าก็เยี่ยมและสมมกเสียน
เอ้ยอีลอยหมักสมผักเสียนมาลูกล่ะ
เรียกเขาประมาณมันเสียนได้คือตัวเองคือกิน
อืม
อืม
พอลูกเขาบอกกินได้เขามิน
อืมกูมาจากของแซ่บนะพี่นาง
ว้ายคอยนะห้วย
กินกระป่นฮักมาผิกดิบ
ว้ายสุดยอด
อืม
แนวแสบแนวหมัก
สมมกบัวแต่ได้ผลหมักเนาะ
เออพวกบัวก็กระลำ แต่กันนั่นก็พอแล้วนั่นโอ้ยเขาแก็บกินข้าวไปให้พวก
หมกหน่อไม้กับหนูพี่น้องก็ไปฝากแม่ย่า
กินให้พวกแล้วก็แกงพวกย่างพวกเนื้อ
เออ
ไม่ได้มาเบิ่งคอนแต่บ่งดเอาเลย
อืม
ขึ้นนะโอ้ยขึ้น
หมกหน่อไม้พี่น้องกับหนูมาฝากแม่ย่า ลาเด้อพี่น้องเด้ออ้ายก็บ่อยู่ไปหากิซี่เบิดมื้อแหละบ่ได้ห่อข้าวดอก หากิซี่มื้อละโลก็ยังยากพี่นางมันอึดแล้ว เฮงๆนะด้วยเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้ตอนนี้ก็เม่นมาบอกเลยเด้อก่อนบ่ายสองว่าซั่น ถูกกันสามโตเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี